สวัสดีครับคลิปนี้ช่องมูอยู่ที่ศูนย์พระเครื่องชัยบางไทรนะครับ มาทำคลิปที่ไรพระของชัยพล่องไปนิดเดียวนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกับชัยบางไทรนะครับว่า พระที่มีอยู่แต่ละห้องแต่ละห้องยังหลงเหลืออะไรอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าผมเป็นไม่ใช่เจ้าของนะครับถึงอธิบายไม่ได้ พระอันไหนที่ได้รับความนิยม มากนิยมน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับชัยบางไทรนะครับว่า พระที่ เหลืออยู่มีขนาดมีแค่ไหนนะครับ ชัยบางไทรก็กำลังง่วนจัดของอยู่นะครับ เอามาคือไม่ได้ไปซื้อมาที่ไหนนะครับของเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็ยังขายไม่หมดเลยนะครับ การที่จะซื้อเข้ามาใหม่เป็นเรื่องยากนะครับเป็นเรื่องที่ต้องคิดนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับชัยบางไทรนะครับว่า มีพระอะไรหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ
เพื่อนๆเข้าไปชมได้ไปติชมได้
เนี่ย ครับผม อันนี้เป็น TikTok ของชัยบางไทรนะครับก็เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่นำเสนอในแนวความคิดความรู้ของชัยบางไทรนะครับโดยเฉพาะสายเหรียญนะครับชัยบอกชัยว่า
ใช่ เพราะผมชอบเหรียญเก็บเหรียญมาเยอะก็เอามาเผยแพร่
เพราะ เป็นหนึ่งในตังอูเรื่องเหรียญเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาคุยกับชัยบางไทรเลยนะครับ
เพราะว่า ชอบเหรียญ เพราะเหรียญดูง่ายเหรียญมีเพื่อนเยอะ
ครับ
เพราะเหรียญเนี่ยวันหนึ่งก็ต้องเจอเพื่อน
เดี๋ยว ผมจะเข้าไปคุยกับพี่ชัยทักทายกันนิดหน่อยก่อน
อยู่คนละมุมก็ได้เพื่อจะอธิบายอะอยู่ฝั่งนี้เหรอ
มุมฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่ชัย ผมอยู่ฝั่งพี่ชัยอยู่ฝั่งนั้นแหละถูกต้องแล้วครับ
ก็พระสาย อนุรักษ์สายวังเรามีสายสกุลวังเรามีเยอะก็โชว์เยอะหน่อยแล้วก็แบ่งปัน
สวัสดีครับพี่ชัย
สวัสดี
คลิปนี้ไม่ได้เอา
ไม่ได้สั่งมาอยู่อีกห้องนึง
ไม่ได้เอาสังมานะครับขอไม่สักเป่าสังคลิปหนึ่ง
แต่ก็อธิบายได้
เอาก่อนเลย
นี่พัด
อันนี้ก่อน คือแต่ก่อนนู้นคนเจอแบบนี้ตีเก๊เลย
เก๋
ทำไมเขาตีเก๊หรือเขาไม่เคยเห็น
เขาไม่เคยเห็นเขาเห็นว่าจะทำเล่นๆก็ได้แต่ความจริงนี่ไม่ทำเล่นนะทำจริงจังนะเพราะว่างานชิ้นหนึ่งเนี่ยใช้เวลาไม่ต่ำกว่า1 อาทิตย์ถึง2 อาทิตย์นะ
แล้ววัสดุที่หาเนี่ยนะครับไอเฉพาะหินเนี่ยต้องรู้แหล่ง
ใช่ แล้วยังมีพระผงอีกแล้วก็มีกระจกมีหินศักดิ์สิทธิ์แล้วว่าหินน้ำไหลอีก อย่างเงี้ยคำว่าหินน้ำไหลคือเหมือนอยู่ในน้ำไหล
คือ
แล้วก็น้ำไหลผ่าน
ครับ
หินนี้ก็เลยเกาผมเคยไปอินเดียนะเคยไปเอาหินทิเบตมาโหนี่เขาบอกผ่านหินน้ำไหลอ่ะเป็นร้อยร้อยพันพันปีอ่ะจนหินเนี่ยกลมดิ๊กเลยอันนี้เหมือนกัน
กลม ครับ
เหมือนกับหินศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนภูเขาอยู่ร่องน้ำไหลอ่ะ
ครับ
แล้วก็เขาก็ กลมแล้วก็เป็นเนียนมากเลยแล้วเขาก็เลยเอามาเหมือนที่นึ่งก็เหมือนกันที่เขมร
ครับ ครับ
ที่มีรูปปั้น
พระ
เทพอ่ะอยู่ในน้ำอ่ะเขาก็ผ่านเหมือนกับเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปเลย
ที่อยู่ในน้ำ ครับ
อันนี้จึงบอกว่าหินน้ำไหลคืออะไรคือแบบอธิบายแบบนี้แหละเพื่อนๆคงพอเข้าใจ
ครับ ถัดไปพี่ชัยไอ้
นี่ก็
ที่โถบรรจุพระธาตุเนี่ยนะครับถูกศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไปที่กาฬสินธุ์มีบานตะไทยเลยนะครับมีเป็นพันเป็นกุฏิเป็นหลังหนึ่งเลยเป็นพิพิธภัณฑ์หนึ่งเลย
มีเป็นร้อยชิ้นเลยมั้ย เขาเก็บไว้เลยเหรอ
เขาได้มาโดย
ได้มาเขาก็เก็บ
เขาได้โดยมาพี่ชอบ
ได้มาก็เก็บ
เขาก็ถวายวัดสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์เลยนะครับ
นี่เราก็มีหลายสิบชิ้นนะ
นี่พี่ชัยอย่างนี้มีครับนี่อย่างนี้มี
อย่างนี้ก็สูงมาก
อย่างนี้มีอยู่จริง นี่เดี๋ยวเราจะให้พี่ชัยนำพาให้ดู
อย่างนี้ในนี้ก็ อันนี้ก็เป็นหินน้ำไหลอยู่ในนี้แล้วก็เม็ดบางคนก็บอกเป็นเม็ดพระธาตุเป็นหินศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้ อันนี้ก็เป็นงานแก้ว แล้วก็เป็นไม้ แกะสลักแล้วก็ครอบไว้อย่างเงี้ยเข้ามาแบบนี้อันนี้เป็นปู่โต ก็งานสกุลวังอ่ะแล้วงานพวกนี้ผมมองคล้ายๆเหมือนพวกชันอ่ะเวลาเขาติดอ่ะจึงแข็งมากไม่เหมือนกาวนะ กาวเนี่ยบางทีร่อนหลุดเพราะเดี๋ยวนี้มีงานพลาสติกออกมางานเก๊ออกมานะในตลาด เป็นใช้กาวหยอดยาวหยอดเนี่ยใช้ไปสักพักหนึ่งก็หลุดก็ง่าย แล้วก็อันนี้เป็นผมเคยเอา พวกขูดแล้วก็ดมอ่ะคล้ายๆชันโบราณ
ครับ
คล้ายๆ งานพวกชันพวกเนี้ย เป็นงานที่อยู่ที่ทนมากเห็นเพื่อนๆเคยเห็นชันยาเรือไหม
ครับ
ผมเองเป็นเด็กอยุธยาเนี่ยเมื่อก่อนเป็นเด็กก็ใช้ยาเรือชันยาเรือเนี่ยก็เอาชันกับผงชันกับน้ำมันยางเนี่ยมาผสมกัน พอมันหมาดแล้วก็ใส่อัดไปในร่องเรือ แต่ถ้าล่องเรือมันกว้างเขาก็จะตอกหมันก่อน คำว่าตอกหมันคือเอาเศษผ้าเนี่ยมาม้วนๆน่ะ ม้วนๆแล้วอัดลงไป
บางทีก็ใช้เชือกป่านเชือกปอ
เพื่อปอแต่บ้านเรา
เชือกปอ
วัสดุหาง่ายคือผ้าคีริ้วเนี่ยแหละมาหมุนๆแล้วอัด มันไม่เหมือนตอกหมันเรือกำปั่นเรือใหญ่ๆนั่นเรือชะล่าเรือใหญ่ๆนั่นมันต้อง อันนั้นใช้เยอะเหมือนเรือเดินทะเลอ่ะสมัยก่อนเขาก็ใช้พวกนี้ทั้งนั้น
ครับ ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันพอเราแกะมาดมเนี่ยคล้ายๆชันยาเรือ
ครับ
แล้วก็ติดแน่นผมเอาล้างน้ำหรือผ้าเปียกเช็ดก็ไม่เป็นไร
ครับ
ไม่เหมือนกาวถ้าไปโดนความเย็น กระทันหันเนี่ยบางทีร่อนหมด
ครับ
พออยู่นานๆไปเป็นร้อยๆปี อันนี้ก็เป็นพัด ปู่โต น่าจะใช้พวกใบลานอัดหรือว่าพวกใบไม้อัดแล้วก็มียัน
ครับ ครับอันนี้เบา
อันนี้เบาแล้วก็มีที่แขวน
หนัก อันนั้นหนักนะ
อันนั้นน่ะ
ครับ
แล้วอันนี้เขาก็มีเชือกร้อยแล้วก็แขวนรูปร่างเหมือนใบโพแล้วก็ลงยันไว้ให้
ครับ
แล้วก็มีปู่โตมีพระซุ้มกอคล้ายๆเหมือนเอาไว้ป้องกันสิ่งไม่ดีอ่ะ และข้างหลังเนี่ย คล้ายๆพวก หลวงปู่ยิ้มก็เหลือจะหมดแล้วมีอยู่ไม่กี่ชิ้น
เฮ้ย เห็นเหมือน
ขัน
ไม่มีคนมาเอาแต่มีคนมาเอาเรื่อยๆ
ก็มีมาเขาก็ไปทำน้ำมนต์น่ะขันที่ตักน้ำอ่ะพระนี่แหละมาขอซื้อไป
ครับ พระส่วนใหญ่เป็นพระ
เป็นพระ เพราะว่าขันนั่นก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้วเป็นขันเพราะในขันน่ะมีพระปิดตา
ครับ ครับ
แล้วก็มีทำด้วยไม้เปลือกส้มปล่อยหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของทางเหนือเขาอ่ะทางเมืองกาญทางภาคตะวันตกเนี่ยเขาก็มาอัดไว้อย่างเนี้ยก็เป็นของเขาบอกว่าเป็นของหลวงปู่ยิ้มมีพระปิดตามีอะไรของท่าน
ครับ
เราก็ไม่ทราบมาก็ไปอย่างนี้ก็มาอย่างนี้ก็ไปอย่างนี้
ครับ ครับ
ก็มีคนเข้ามาขอไปขอซื้อไป อันนี้ก็เป็นงานสายตระกูลวัง เป็นปู่โตทำด้วยปูนแล้วก็พระคะแนนเต็มองค์
ครับ
เขาก็ไอ้นี่ไว้ให้ นี่เราก็ พอนั่นประมาณหนักก็ประมาณทัก 2-3 กิโล อันนี้ก็เป็นน้ำเต้าน้ำเต้าก็มีคำอวยพรไว้ในนี้
ครับ
แล้วก็มีพระสมเด็จ แล้วก็ค่อนข้างหนัก ข้างล่างก็ผมไม่รู้เขาบรรจุอะไรไว้ข้างในหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ก็เป็นงานศิลปะป้านน้ำชาสมัยก่อนนี่ เราเป็นเด็กวัดนี่ก็จะกินน้ำร้อนกับชา อันนี้เขาก็มีสมัยนี้ก็ไม่ค่อยมีนะสมัยก่อนนะมีเยอะมีทุกวัดอ่ะมีทุกกุฏิอ่ะ
พี่ชัยส่วนหนึ่งถ้าเป็นโถที่ใส่อย่างนู้นเนี่ยพี่ชัย จะเอาไปวัด
ส่วนหนึ่งยุ้งสูงใหญ่ๆเอาไปวัดแต่ก็มีไปบ้างแล้วนะ
ครับ
มีไปบ้างแล้วนะ แล้วแต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะ
คือใครสงสัยว่ามีอยู่จริงนะครับไปที่ วัดภูท เจดีย์ที่กาฬสินธุ์ที่ผมออกคลิปไปแล้วอันนี้มีเป็นเกือบพันชิ้น
เป็นอลังการเลยเหรอ
อลังการเป็นกุฏิทั้งหลังเลยเดี๋ยวเราเดินทางไปกัน
แล้วเขาได้ใส่ทำเป็นเจดีย์ทำอะไรไว้ป่ะ
ทำเป็นพิพิธภัณฑ์
อ๋อ
ของพี่ชัยเด็ดไปเลยตรงนี้ <laughs> คือมีพวกแล้วอันนี้ยืนยันได้ครับ
แต่ให้รู้ว่ามีของอยู่ในแผ่นดินเราไม่มีใครทำเก๊เพราะแต่ละชิ้นแต่ละอันไม่เหมือนกันเลย
ครับ ครับ ครับ
น่าจะมีเป็นประมาณหลายหลายสิบแบบนะ
ครับ
รูปแบบของเขาที่เขาทำไว้เนี่ย มันต้องมีความหมาย
ครับ
ไม่งั้นไม่ทำหรอกและข้างในเนี่ยมีปู่โต
ครับ มีปูโตด้วย
แล้ว ข้างในมีปู่โตนั่งอยู่ในเนี้ยแล้วก็มีบางคนก็บอกเป็นพระธาตุบางคนก็บอกเป็นอะไรชนิดหนึ่งอ่ะเป็นผงอ่ะ
ครับ ที่พิพิธภัณฑ์ดร.ณัฐอะไรนะครับที่ทรัพย์แสนล้านที่เพชรบุรีก็น่าสนใจ
อืม
มีพระสมเด็จองค์ใหญ่ๆเหมือนพี่ชัยมีนั่นแหละมีตู้มีอะไรเหมือนเป๊ะเดี๋ยววันหลังเราจะไปเพชรบุรีกันก่อนพี่ชัย
ก็ได้เอาไป
เราจะไปแสวงหาความรู้กัน
ไว้ที่นู่นก็เราก็อนุโมทนาบุญกับคนที่เขาเก็บพระ
สายนี้สาย
อนุรักษ์ชุดนี้ไว้นะเพราะยังไงก็ให้ลูกหลานในแผ่นดินได้ดูวันข้างหน้า
ครับ
ถ้าไม่ใช่มาแล้วประเทศต่างประเทศเอาไปหมดเพราะที่มันเชื่อมโยงกันหมดเลยทั่วโลกเผลอแป๊บเดียวเอาไปหมดเลยอยู่ที่เมืองจีนแล้ววันหลังลูกหลานจะไปดูต้องไปเสียเงินนะ
ครับ
ขนาดที่พัทยาสวนนงนุชก็รู้สึกว่าต่างชาติเก็บเขาเก็บตังค์มั้ย
เขาเก็บตังค์คนไทยเก็บตังค์เอาคนต่างชาติเก็บตังค์
หัวละ300 500แล้วแต่คนไทยเราก็ ก็ไม่เก็บ
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่สวนนงนุชกันด้วย เพื่อดู
เขาก็มีเยอะ
มีเยอะ อ่ะเอามา
ก็ไปเที่ยวอันนี้ก็มี นี่ก็พระ
สยามเทวาธิราช
อันนี้ก็หล่อด้วยโลหะ
หล่อด้วยโลหะ
อันนี้ก็ศอกกว่า
ให้สังเกตดีๆนะครับ ว่าหล่องานหล่อด้วยโลหะหรืองานปูงาน
งานปูนหรือว่างานลาซาด้าปูนปลาสเตอร์หล่อด้วยโลหะจะต้องหนัก
ปูนปลาสเตอร์ ครับ
ขนาดหล่อด้วยทองเหลืองเนี่ยมันก็แย่อยู่แล้วในตลาดเขาก็ขายองค์เป็นหมื่นอยู่แล้วแถมยังมาประดับอีก
ครับ ครับ
ประดับทรงเครื่องอีก
ครับ
มันจึงไม่ใช่งานแบบ ไม่ใช่งานชาวบ้านแน่นอน
ครับ
เพราะนั้นใครจะมาปามาสหรือว่าใครจะมาดุว่าอะไรก็
ไม่เป็นไรละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่ามีตอนนี้เราโชคดีที่มีสื่อแล้วก็ไปทั่วประเทศ
ครับ ครับ
ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ ได้ส่งต่อจะได้ไม่ใช่มีที่เราที่เดียวแต่ถึงจะมีก็เป็นสิ่งที่แปลกนะว่าของในของอย่างเนี้ยเหมือนที่ผมไปโชว์ที่อยุธยาชาวบ้านจะตายอยู่แล้วอายุ 60-70 ก็บอกในชีวิตเพิ่งเคยเห็นนะ
ครับ
ว่าของแบบนี้มีด้วย เนี่ยนี่หลากหลายทีนี้ก็ห่อไว้เพื่อไม่ให้มันหมอง
ครับ
ห่อใส่เคลือบไว้บางชิ้นก็แบ่งไปก็ไม่ได้นั่นไป
มีโอกาสเดี๋ยวเราจะพาพี่ชัยเราจะไปเยี่ยมพิพิธภัณฑ์อื่นกันเพื่อมาเป็นแบบอย่าง
แล้วนี่ก็พญาครุฑ
ในการพิพิธภัณฑ์ ครับ
แล้วก็นี่ท้าวเวสสุวรรณเป็นยักษ์แต่พวกนี้มีเยอะ
ครับ ครับ เนี่ย
เป็นงานแก้ว
ครับ
แล้วมีปู่โต
ครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าวาดที่นู่นว่าท่านทำพิพิธภัณฑ์เพื่ออะไรกัน
ที่เพชรบุรีหรือว่าที่น่าน
ที่ กาฬสินธุ์
อ๋อเป็นพระเหรอ
เป็นอยู่ในวัดสายปฏิบัติด้วย <laughs> คือพี่ชัยพออยู่ในวัดนี้ ตีปัญหาเรื่องเก๊เลยเพราะว่าถ้าเอาของเก๊มาท่านหลอกลวงประชาชน
ไม่ของพวกนี้ไม่เก๊หรอก
ครับ
เพียงแต่ไม่มีใครจับขึ้นมาเท่านั้นเอง
อย่างกับชุดนี้พี่ชัยชุดนี้เขามีเยอะ
ชุดนี้ก็เป็นงาน
ชุดในถาดชุดในถาดเนี่ย
ชุดในถ่ายก็เป็นงานประดับ
ครับ
งานประดับก็มีเนี่ยที่ผมมองว่า
หลายฝีมือหลายท่านนะครับ
มีอยู่40กว่าแบบ
ครับ
อย่างพระในส่วนมากในนี้งานพวกนี้เป็นงานเรื่องรามเกียรติ์
ครับ
เป็นงานเรื่องรามเกียรติ์ที่คนยุคโบราณนี่เขาก็สรรหาทำไว้นะ
ครับ
ทำไว้ให้ไม่เหมือนกับของพระสกุลบ้านนะพระสกุลวังเนี่ยมันก็น่าศึกษาน่าเก็บไว้อย่างละชิ้นสองชิ้นไม่เป็นไร อย่างงานพวกนี้เอาไปครอบแก้วอ่ะ เอาไปใส่โถแก้วแล้วก็ ตั้งแล้วก็บูชาเงี้ย
พี่ชัยเดี๋ยวนี้มันมีทุกวันนี้มีกรอบสำเร็จหรือสามารถทำกรอบคนเอาไปแขวน วันก่อนที่ผมไปอำเภอ สุวรรณภูมิจังหวัด ร้อยเอ็ด
แขวนบางทีมันใหญ่
มีคนแขวนพระองค์ใหญ่ๆตั้งแต่มาแต่เขารู้พุทธคุณเขาแขวนมาตั้งแต่สมัยนั้น
อ๋อ
ครับ
นี้เราก็ดูฝั่งนู้นบ้างในนั้น
ครับเดี๋ยวพี่ชัยไมค์พี่ชัยฮะติดป่ะ โอ้ยอันนี้ไมค์ดับ
ถ่านหมดเปล่า
ไม่หมดหรอกไม่หมด เราต่อ
แล้วมาทางนี้ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ในโถแก้วบ้างอันนี้ก็เป็นงานศิลปะอันนี้ก็มีคนบูชาไปเยอะนะ
ครับ
เพราะอันนี้ขนาดบูชาพอดี3 นิ้ว 5 นิ้วไม่ราคาไม่สูงมาก
แล้วก็ตั้งที่หิ้งพระของตัวเองที่มีอยู่บ้านได้
ที่บ้านกำลังพอดี ไม่ น่ากำลังพอดีเล็กใจแล้วก็พวกโถพวกงานพวกนี้
ครับ
งานประดับพวกนี้ เดี๋ยวนี้อีกหน่อยก็หมดไปอย่างพวกน้ำเต้าพวกเรือหงส์เนี่ย
ครับ
เรือหงส์บรรทุกพระบรรทุกเจดีย์บรรทุกอะไรพวกนี้ที่เขาสายวังก็ทำไว้ให้เนี่ยเขาแล้วก็เรือที่ พระที่นั่งเนี่ยก็เอามาเทียบอยู่ในแบบนี้นึงสวยงามมาก
ครับ
เพราะพระสกุลวังเนี่ยเป็นพระที่แบบ ความจริงแล้วเป็นพระที่ยิ่งใหญ่มาก
เฮ้ยนี่เป็นเหรียญจตุคามเหรอพี่ใหญ่
อันนี้ปัจจุจตุคาม จตุคามก็มีหลายแบบมีอยู่
ครับ
7-8 แบบเหลือก็ไม่มากแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันสักหน่อยนะครับว่า ยุคสมเด็จโตมีการสร้างจตุคามหรือเปล่า เฮ้ยพี่ชัย
มีแล้ว
เดี๋ยวผมขอสักไปสัก4 เหรียญนะ
งานวัดพระแก้ว
พี่ชัยผมขอไป4 เหรียญนะ
ได้ก็ไป
เดี๋ยวจะไปส่องกับ ไปเปรียบเทียบกับพี่สมศักดิ์ที่อยู่ซอยเทิดราชัน7อาจารย์บอยที่สื่อซอย7ว่าของเรามีเหมือนของเขาหรือเปล่าหรือของเขาเหมือนของเราหรือเปล่า
อ๋อ
คือหลายคนเนี่ยเขาดีใจนะครับว่ามีเหมือนกันพอเจอปุ๊บมีเหมือนกันมีพวกแล้ว
มันก็ดีมันได้เผยแพร่ไม่ได้เผยแพร่ของภายในแผ่นดินว่าของพวกนี้ไม่มีเก๊มีประวัติมา
ครับ
จะได้ช่วยกันเผยแพร่ออกไปไม่ใช่แล้ววันหนึ่งก็ต้องพิสูจน์ได้ไปเรื่อยๆอ่ะชัดเจนไปเรื่อยๆจนมั่นใจ 100% เอาตอนนี้ก็เข้ามาดูในนี้หน่อยซูมได้ไหมซูมไม่ได้ก็อธิบาย
ได้ได้ชุดนี้เป็นอะไร
ถ้าซูมได้
ชุดนี้เป็นอะไร
ก็เป็นพระที่เรามีอยู่ก็เอามาใส่ number เผื่อใครเขาชอบ ก็เอามาผสมผสานกันนะที่ผมได้มาหลายสิบลังก็ทั้งสกุลบ้านสกุลวังอะไรก็ปนมั่วไปหมดผมก็อธิบายไม่ถูก
พี่ชัยยอมรับนะครับเสียรู้ภายในลำเรือไป
ลำเรือก็ได้ไปเยอะก็ไม่ทราบอันนี้แบ่งกันไปอันนี้เรา
<laughs>
หลังๆเราก็นั่นมาให้
มีความรู้มากยิ่งขึ้น
เพราะพระกุดินกินผงผมไม่ค่อยชอบเพราะว่าพระทำมือบางทีดูยากบอกเพื่อนๆแต่ถ้าเหรียญเนี่ยดูง่ายเพราะถ้าเราได้แท้เหรียญหนึ่งต่อไปแล้วก็ดูง่ายแล้ว
ครับ
ดูไม่ยาก
มีทักษะช่างในการทำหม้อน้ำง่าย
เพราะเราก็ทำโรงงานปั๊มรู้วิธีการทำ
ครับ
เราก็ถึงเผยแพร่เข้าไปใน TikTok ให้เพื่อนๆเข้าไปชมได้พิมพ์ชัยบางไทรก็ขึ้นแล้ว
ครับ
TikTok
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยผู้ชายใส่หมวก อันนี้ก็เป็นเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ให้นะแต่ให้ชมว่ามี กุมาร นู่นน่ะ
อ๋อชุดนั้นนะครับชุดนี้ไม่ได้ให้นะครับ
จะเอาไปวัด
นี่นะครับ
กุมารทองปักอันนี้องค์ใหญ่หล่อด้วยทองเหลืองแล้วก็หนักมาก
ครับ
องค์หนึ่ง30 โลได้อะ
เฮ้ยต้องเกือบ2 คนดิ
หล่อด้วยโลหะยกได้คนเดียวแต่ยกหนักแล้วก็ถือถุงเงินถุงทองเจ้าจุก
ครับ
เจ้าจุกเงินเจ้าจุกทองแล้วก็พระแม่ ธรณีบีบมวยผม
อันนี้ไม่ได้แบ่งนะครับ
ก็ขอให้ชมแต่ว่าองค์เล็กๆแบ่งก็มีองค์เล็กๆเล็กๆไว้บูชา
ครับเดี๋ยว พี่ชัยเราไปอีกห้องหนึ่ง
อันนี้ก็ ไม่มีอะไรก็ชมด้านหน้าก็จบแล้วมั้ง
ไม่จบเขาไปเตาเตาด้วย
อ๋อจะไปนู่นเลยเหรอ
อันนี้เป็นไม้อะไรพี่ใหญ่
อันนี้ไม่รู้ไม้ผมชอบศิลปะไม้ ก็เป็นพระแกะอะพระแกะด้วยไม้แต่อันนี้เป็นหินจุ้ยเจียนี่องค์แค่นี้10,000
อ่า อ่า
กว่าบาทนะ
ครับ
เพราะว่าพอไฟส่องเข้าไปแล้วองค์ท่านจะมีแสงสว่าง
ครับ
คล้ายๆคล้ายๆพระเรืองแสงอ่ะอันนี้ก็ไม่ได้ขายหรอก
ครับ
ติดมาเราก็มาชมนี่ฤาษี
ครับ
ทำได้ปูนปั้น
อันนี้พี่ชัยคนมาที่นี่เดินเลือกซื้อได้ตามสบาย
ก็ตามสบายเปิดชมกันตามสบายอันนี้ก็เข้าไปชมได้อันนี้ก็เป็นงาน
อ่ะหยิบปูขึ้นมาหน่อย ปูนี่มีคนเคยถามไหม
ปูนี่ก็มีได้ไปมีคนเอาไปนะ
เหตุผลที่เขาซื้อปูไปเพื่ออะไร
อ๋อก็ไม่รู้ดีความอุดมสมบูรณ์เปล่าแต่ทางสุพรรณก็มีหลวงพ่อหนึ่งหลวงพ่ออะไรที่ใช้ปูหนีบซับอ่ะก็เอาปูเนี่ยเป็น
ครับ อันนี้เป็นเนื้อโลหะนะ
อันนี้เป็นเนื้อโลหะหนัก
ครับ
แล้วก็มีพระสมเด็จเป็นการแก้ว
ครับ
อันนี้ไอ้นี่คาบพื้นเนี่ยมันมาติด
ติดวางไว้นานผ้าพื้นติดเลย
เพราะพื้นนี่มันเสียแล้ว
ครับ
หนัก
ครับ
หลายโล
นี่นะครับภายในศูนย์พระของชัยบางไทร
เข้ามาชมได้พวกกำไรพวกสร้อยแก้วแหวนเงินทองอะไรพวกนี้พวกกำไรพวกหยก เนี่ย มี
เอาโชว์พระแผ่นหน่อยนี่อันนี้ที่
พระแผ่นนี่ก็มีอยู่ 2-3 แผ่นไม่เยอะหรอกอันนี้เป็นเท้า
ผมไปพระชุดนี้นะครับไปพ้องกับของช่างเอสห้วยแถลง
เวสสุวรรณ
ท้าช่างเอสห้วยแถลงมีอยู่ 2-3 แผ่นนี่
เป็นแผ่นโลหะ
ครับ
และข้างหลังก็ประดับเป็นงานสกุลวังอ่ะ
ครับ
ทำได้สวยงามมาก
ครับ
ไม่มีเหมือนใคร
แล้วก็เป็นสายมีทั้งสายมูสายพระอยู่ในองค์เดียวกันเลย
ใช่แล้วก็เป็นหยกอันนี้ก็
อย่างกับองค์ขวานั้นเป็นองค์ขวามือของผมเนี่ยก็องค์ซ้ายมือพี่ชัยเนี่ยมีหน้าเกี้ยว
มีหน้าเกี้ยวอันนี้เป็นหน้าเกี้ยวแล้วก็มีครุฑ
นี่
หลังนี่เป็นท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
และอีกองค์นึงก็เป็นครุฑทั้งหมดเลย
ครับ
ก็ เป็นกลุ่มงานสายมูอ่ะเอาไปตั้งอ่ะเอาไว้ปรับฮวงจุ้ยอ่ะเหมาะมาก
ครับ
ที่โต๊ะทำงานก็ได้ที่บ้านก็ได้หรือแฝงก็ได้
ครับ
ทำได้หมดแหละ เหมือนกับ พญาครุฑองค์เล็กอ่ะ
ครับ
เอาไปจะหมดแล้วมั้ง พญาครุฑเล็กๆที่ไว้แฝงนะ
ไอ้ ที่แฝน นะครับโอเค
เหลือไม่กี่ชิ้นนะ
คนที่รู้ก่อนเขาก็มาแบ่งไปก่อนนะครับ
ใช่เหมือนที่ผมแฝงไว้หน้าบ้านเนี่ยผมก็แฝง
ครับ
นี่ก็แบ่งๆกันดูเข้าไปดูสายมูในห้องนู้นก็ได้
เดี๋ยวอันชุดนี้อันหนึ่งพี่ชัย
ชุดนี้ก็ เหลืออยู่
พี่ชัยยืนอยู่ด้านนู้นเลย
ไม่กี่ชิ้น นี่ก็เป็น นี่ก็เป็นงานหล่อด้วยโลหะ เกือบ30กิโลใหญ่ หนัก9 นิ้ว แล้วเนี่ยเท้า กุมารทอง อันนี้แบ่งเพราะว่าเล็กเอาไว้บูชาเอาไว้นั่นได้ ก็ถวายผลไม้น้ำดื่มของเล่นตามธรรมเนียมเหมือนกุมารทองทั่วไป
อันนี้ทำไมอลังการขนาดนี้
และอันนี้ก็ค่อนข้างใหญ่อันนี้สูงประมาณ6
มีใหญ่กว่านี้ไหมพี่ใหญ่
มีใหญ่กว่านี้น่าจะไปอยุธยาแล้วใหญ่กว่านี้ อันนั้นไม่เกือบเมตรแต่อันนี้สูง 60
เอ้ยเกือบเมตรเลยเหรอ
อันนั้นน่าจะใหญ่น่าจะไปอยุธยาแล้วผมว่ามีอีกชุดหนึ่งนั้นใหญ่ไม่ได้แบ่งเอาไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์
ครับ
แล้วอันนี้ก็เป็น แม่ พระแม่คงคา
ครับ
ถือดอกบัวนั่งอยู่บนปลาอันนี้ถ้าดูจริงๆเป็นปลานะเพราะว่าถ้าดูด้านข้างเราจะเห็นเกล็ดปลา วันนี้เพื่อนๆไม่เห็นถ้าเห็นก็จะเห็นเกล็ดปลา แล้วก็อันนี้ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมก็ขนาดบูชา หล่อด้วยโลหะแล้วก็ประดับ
ครับ
หล่อด้วยโลหะแล้วก็มาประดับหยก แล้วนี่ก็เป็นพระนาคปก
เอ้ยพี่ชัยสีสันฉูดฉาดมากชุดนี้
ฉูดฉาดมากถ้าเราคุณขึ้นกล้องหรือว่าเอาไฟส่องกลางคืนเนี่ยมีคนบูชาไป ซูมไฟที่ไปที่เนี่ยเขาก็จะบอกว่าโหอลังการสวยงามมาก
ถ้าดูตอนคืนสวยมาก
ใช่ได้ทั้งบูชาได้ทั้งความสวยงามเขาก็จะชอบ องค์เล็กๆองค์เล็กๆก็หลักพันไม่ถึงหมื่นหลักหมื่นก็มีแล้วแต่แบ่งกันไป
ครับ ครับ
เหลือไม่เยอะแล้ว เจ้าแม่กวนอิมท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ก็จบคลิปก็จะเป่าสังให้ไปด้านนู้นก็เดินทางนู้นก็ได้
เดี๋ยวไปห้องนู้นก่อน ครับ
ทางนู้นก็สายมู สายมูเป็นพวกเต่า เป็นของเก่า สายมูของเก่า ของเก่า
กระดองเต่าเป็นไงบ้างครับพี่ชัย
ดองเต่าก็มีไปบ้างเอาไว้บูชาบ้าง นี่ก็เป็นสายมูโดยเฉพาะเขาก็เอาไปเข้าตู้บูชากันเพราะว่าเป็นมงคล เป็นมงคลเต่าอายุยืนแล้วก็อดทน
มีคนแบ่งไปเยอะสิพี่ชัยเพราะว่า
ไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอก เพราะว่าบางทีเราก็เสียดายแต่ถ้ามันมีเสมอกันก็แบ่งไปถ้าไม่มีน้อยบางทีก็ไม่ได้แบ่งให้ เนี่ยเป็นมงคล
อันนี้
สัญลักษณ์ของความอายุยืน
พี่ชัยเก็บมาได้ที่ละ1 อันหรือ2 อันเท่านั้น
ใช่ก็เก็บมาสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันเยอะ แล้วก็แต่ละชิ้นแต่ละอันก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
ถ้าไปเข้าพิพิธภัณฑ์ยังไม่รู้เลยว่าเข้าหมดหรือเปล่า
เฮ้ยอย่างกับชิ้นนี้ยังแกะไม่เสร็จนะครับพี่ชัยยกชิ้นนี้ให้ดูหน่อย นี่
ชิ้นนี้เขาอาจจะแกะได้แค่นี้ก็ได้เป็นท้าวเวสสุวรรณ
ยันบนซ้ายขวานี่ยังแกะไม่เสร็จ นี่นะครับ ยังเว้นช่อง ยันด้านข้างไว้
บางทีเขาก็แกะไว้แค่นี้
เขาแกะแค่นี้นะครับ นี่
ท้าวเวสสุวรรณ
นะครับ
ก็ ถามว่าทำไมถึงมีอยู่ในสิงสารสัตว์ สัตว์ อาจจะไม่เหมือนมนุษย์เพราะว่าสัตว์ไม่ได้เกิดมาทำความไม่ได้เกิดมาทำดีหรือชั่วกลับมาทำเกิดมาตามเวรกรรมของเขาแต่เขาก็ฝังฝากสิ่งที่เป็นมงคลไว้ให้ไม่แพ้มนุษย์เขาก็เลยมาเทียบพระท่านบางทีพระบอกโอ้ยทำทำไมมันมีคนไปปรามาสไปว่าพระ บอกว่ามนุษย์บางทียังดีสู้สัตว์ไม่ได้เลยสัตว์มันตายมันยังทิ้งที่เป็นมงคลไว้ให้ แต่ว่ามนุษย์บางทีก็ต้องให้ทำความดีความชั่ว
คือ คนที่แกะด้วยวัสดุที่เป็นอย่างเงี้ยเขาอนุรักษ์ไว้เขาไม่รู้จะจารึกไว้โดนวัสดุคงทนอะไร
อนุรักษ์ด้วยแล้วเขาก็บอกสิงสารสัตว์ด้วยเหมือนสมเด็จอ่ะสมเด็จพิมพ์ก้างปลาที่มีเขียนไว้ในประวัติอ่ะว่ามนุษย์ถ้าไม่เกิด มาต้องทำความดีมันเหมือนเนื้อปลาแต่ถ้าเราไม่ทำความดีเลยก็เหมือนก้างปลาไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ครับ
อันนี้มันมีคำจารึกอยู่นะไม่ใช่จำจารึกของปู่โตนะ
ฮะ
ไว้ในแผ่นนะที่เขาบอกเขาที่ในหนังสือ ว่า ทำไมมีสมเด็จก้างปลาท่านแฝงคติธรรมไว้ให้อยู่ในสมเด็จนะจะบอกให้
ครับ
ถ้าเราไม่ทำความดีก็เหมือนก้างปลาไม่มีประโยชน์แต่ถ้าเราได้กินเนื้อแล้วเราทำความดีก็เราก็ได้ประโยชน์เขาถึงมีคติธรรมไว้
ครับ
เพราะนั้นอยู่ที่คนจะแปลออกไม่ออกเหมือนกับที่ท่านกำมือแหละมนุษย์มีสองกรรมกรรมดีกับกรรมไม่ดีทำไว้ให้อย่างอันนี้ก็สวยมากเพราะอันนี้เป็น ราหูแล้วก็เป็นหงส์ หงส์นี่ก็เป็นสัตว์อยู่ในหิมพานต์สัตว์ป่า หงส์หรือมังกรหรือว่านกยุงนกยุงนี่ก็เห็นกันอยู่ แล้วก็นี่นางกวัก นี่เขาการแกะการวางตำแหน่งเนี่ย
พี่ ชัยเล่าไปเรื่อยก่อนนะเดี๋ยวผมจะแบกกล้องก่อน
ถือว่าลงตัวนะแต่ละชิ้นการวางลายเหมือนกับแผ่นโลหะ ที่ใส่ไว้ ในสิ่งต่างๆสิงสาราสัตว์เนี่ย แม้แต่ช้างม้าวัวควายที่มีงาเขี้ยวเนี่ยเขาก็ทำไว้ให้เพราะว่าเขาทิ้งไว้ให้เราก็เอามาเป็นประโยชน์เอามาเป็นอนุสรณ์เตือนสติ
พี่ชัยถืออย่างกับเมื่อกี้ทีเลย นี่
ว่าเราเกิดมาชาติหนึ่งก็ต้องทำความดีไว้บ้าง อย่าให้เหมือนกับสัตว์ที่ไม่ได้ทำอะไรไว้เลยนั้น
ครับ มีหลายรูปแบบแต่ละอันก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันส่วนมากที่พระเกจิท่านใส่ไว้ก็จะเป็นพวกราหูนางกวักปลาตะเพียน
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศแล้วก็เป็นรูปพระแล้วก็หนุมานเพราะว่าพวกนี้มีอิทธิฤทธิ์
หนุมาน
อย่างปลาตะเพียนก็ขยันหมั่นเพียรอดทนเนี่ยเขาก็มีสัญลักษณ์ของเขาไว้อยู่ เหมือนกับกะลาพวกนี้กะลาตาเดียวพวกนี้เขาก็มีความหมายเพราะกะลาตาเดียวบางทีน้ำบริสุทธิ์ที่อยู่บนยอดมะพร้าวยอดหลังคาเนี่ย เขาเอามาแกะเอามาทำไว้ให้เนี่ย
เอ้ย ในกลุ่มนี้มีคนเอาไปเยอะยังพี่ใหญ่
เอาไปเยอะเอาไปเยอะเพราะเราก็ขายไม่ถูกเราขายถูกไม่ได้แพงอะไร
เฮ้ย ไม่ถึงหมื่นเหรอ
ไม่ถึงหรอก เนี่ยเขามียันมีความหมายอยู่ในกะลาตาเดียว เพราะกะลาตาเดียวเนี่ยเป็นน้ำบริสุทธิ์แล้ว นานๆจะเจอลูกหนึ่งกะลาที่ไม่มีตาหรือกะลาตาเดียว
ครับ
เขาถึงเป็นมงคลพระเกจิที่รู้ความหมายก็เอามาใส่ไว้ให้เราก็ได้บูชาก็เอาไปใส่แล้วก็วางไว้ให้ดีๆก็เป็นประโยชน์
ครับผม ครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูอีกห้องหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะ จบคลิปตรงที่เป่าสังนี่อันนี้เป็นภายในนะพี่ชัยตรงนี้ยุบไปเยอะยัง
ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็แล้วแต่ FC ที่มา
ที่มาชมแล้วเลือกไปนะครับ สุดแล้วแต่ FC ที่จะเชื่อเลยนะครับว่าจะเชื่อหรือจะเลือกอะไรไปนะครับ พี่ชัยแนะนำตรงนี้หน่อยมุมนี้เป็นอะไรครับ
มุมนี้ก็เป็นพระ ไพ่ตองแล้วเป็นพระขนมเปี๊ยะหรือเป็นพระไม่ตัดปีกตัดขอบ
ครับ
วันนี้ก็มีหลายอย่างแล้วอันนี้ ก็บอกเป็นสมเด็จกุกวัดกัลยา
ครับ
ที่เป็นสมเด็จก้อนเนี่ย ผู้ที่สร้างเนี่ยเป็นสกุล
กัลยาณมิตร
กัลยาณมิตรหรือนามสกุล
เขาเชื่อกันว่านะครับ
ในวังเนี่ย
ครับ
สร้างเสร็จก็คงยังไม่แห้งดีอ่ะแล้วก็รีบบรรจุถึงเกาะกันเป็นก้อน
ครับ
เพราะนั้นคนมีคนได้ไปเนี่ย เขาเอาวิธีการที่จะออกได้คือ เอาไปห่อใบตองแล้วก็นึ่งเหมือนขนมอ่ะ
ครับ
แล้วจะหลุดเลยร่อนออกมาเลยจริง
เฮ้ย
มีคนมาเอาไปเนี่ยวิธีการ
เสนอแนะวิธีการ
ใช่เอาไปนึ่ง
พี่ชัยพูดใหม่เดี๋ยว พี่ชัย
เอาไปตองห่อแล้วก็นึ่ง
เดี๋ยวอันนี้ต้องทำเป็นคลิปสั้นอีกคลิปหนึ่งว่าจะแกะพระยังไง
นึ่งแล้วก็ เราต้องทำนึ่งให้ลูกค้าดูเลยถ้าเราจะทำนั่นเอามานึ่ง ให้ลูกค้าแล้วก็ร่อนแล้วก็ถ้าเราไม่เชื่อในพุทธคุณแล้วก็เวลามีพระบวชใหม่เนี่ยก็เอาไปใส่บาตรพระอีกทีสวดยติใหม่ พระนั้นก็จะได้มีพุทธคุณหรือไม่ได้ปลุกเสกใหม่
ครับ
เหมือนพระที่สกุลวังสกุลบ้านถ้าเราได้ไปแล้วเนี่ยเวลามีงานบวชพระบวชอะไรเนี่ยเราก็ไปสวดยติใหม่ได้ไม่เป็นไร อย่างหลวงปู่ทวดเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องใครสร้างก็ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเราจะไม่มั่นให้มั่นใจเต็มร้อยอ่ะ เราก็ไปเข้า บวชใหม่ทีก็ได้เวลาพระเขาบวชใหม่ก็ฝากพระบวชใหม่ใส่ย่ามใส่บาตรไปสวดยติใหม่เพราะตอนพระบวชเนี่ยก็เหมือนกับการปลุกเสกพระเนี่ยแหละ อีกทีหนึ่งเท่ากับปลุกเสกพระไปเลยในตัว
ครับผม นะครับ
อย่างหลวงพ่อทิมที่ผมบวชอยู่กับท่านเนี่ย เวลาท่านจะบวชพระใหม่เนี่ยท่านจะเอาของท่านเนี่ยใส่ย่ามไปทุกๆครั้งอ่ะ พระที่ท่านสร้างอ่ะท่านก็บอกเอาไว้บวชเอาไว้ยติใหม่เอาไว้สวดใหม่ท่านก็จะ ก็ศักดิ์สิทธิ์อีกเพราะว่าท่านก็จะเป็นอย่างนี้ใส่ย่ามไปเรื่อยๆอย่างนี้เหมือนกันถ้าเพื่อนๆได้พระไปแล้วถ้าไม่มั่นใจเต็มร้อยก็เวลามีงานบวชพระเราก็เอาไปบวชใหม่เอาไปสวดยติใหม่
พี่ชัยตรงนี้เราราคาไม่ถึงพันเหรอ
ใช่หลักร้อยเท่านั้นน่ะ
หลักร้อย
หลักร้อย นี่ก็เอามาเอาเยอะก็แหว่งไปเยอะพอสมควรน่ะผมก็ให้ตามสภาพ
คือตรงนี้ไม่มีหลักพันช่วงนี้
ไม่มีหลักหมื่นจะหลักหมื่นก็มีแค่พระบุทองคำกับพระบุเงินแท้
ครับ
เพราะอันนั้นแพงมากเพราะว่าเราเคยเอาไปให้ร้านทองดูร้านทองบอกก็ทองคำค่อนข้างหนาค่าทองคำก็เป็นพันแล้ว
ครับ
แล้วจะมาขายแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้
ครับ
แล้วก็จะหมดแล้วเหลือไม่เยอะ
ครับ
อ่ะก่อนจบ
นี่นะครับ จบมุมนี้เลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่นะครับถ้าใครอยากได้พระชัยบางไทรนะครับก็ มากันเองนะครับเบอร์โทรศัพท์ให้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ